คนโบราณนั้นสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมามากมาย จนพวกเรานั้นทึ่งว่าพวกเขาสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไร และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ 10 วิทยาการ “ล้ำสมัย” ในโลกยุคโบราณ ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 ไฟกรีก สิ่งที่เรียกกันว่าไฟกรีกถูกใช้งานโดยจักรวรรดิไบเซนไทน์ในช่วงปี 672 มันคืออุปกรณ์ที่ติดตั้งบนเรือ ใช้ในการพ่นไฟใส่ข้าศึก และอย่างที่เรารู้กันว่าการสู้รบของกองเรือในสมัยโบราณ การทำให้เรือของข้าศึกเกิดไฟลุกไหม้นั้น มันจะสร้างความได้เปรียบให้เราได้อย่างมากมายมหาศาล และกล่าวกันว่าไฟกรีกที่ว่านี้ไม่เพียงทำให้เรือมีไฟลุกไหม้เท่านั้น แต่มันยังทำให้พื้นที่โดยรอบกลายเป็นทะเลเพลิง โดยในส่วนของการสร้างไฟกรีกนั้น ปัจจุบันก็ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดแบบ 100% บางฝ่ายคิดว่าพวกเขาใช้ของเหลวพิเศษ หรือไม่ก็น้ำมันบางอย่าง ในขณะที่บางฝ่ายคิดว่ามันน่าจะเป็นส่วนผสมของสารจำพวกแนฟทาและปูนขาว อันดับที่ 9 เจาะฟัน ในสมัยนี้คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ถ้าจะมีการเจาะฟันเพื่อทำการรักษา แต่ทว่ามีการค้นพบฟันที่มีอายุ 9,000 ปี ที่อยู่ในเขตลุ่มแม่น้ำสินธุ โดยฟันที่ว่านี้แสดงให้เห็นถึงร่องรอยของการใช้เครื่องมือเจาะฟัน ที่ทำให้เกิดร่องลึก 3.5 มิลลิเมตรเพื่อทำการรักษาบางอย่าง คล้ายกับวิธีการที่ทันตแพทย์สมัยใหม่ใช้ และแน่นอนว่าเมื่อ 9,000 ปีที่แล้วคงไม่มีอาชีพหมอฟันโดยเฉพาะ จึงทำให้มีการสันนิษฐานว่าช่างทำลูกปัดน่าจะเป็นผู้ดำเนินการเจาะฟัน จากนั้นก็รักษาด้วยยาหรือสมุนไพรตามต้นตำรับของคนในสมัยนั้น อันดับที่ 8 อาวุธรังสีความร้อนของ Archimedes ตามบันทึกโบราณได้กล่าวว่าในระหว่างที่เมืองซีราคิวถูกปิดล้อม พวกเขาสามารถยิงลำแสงความร้อนไปที่เรือของข้าศึกจนทำให้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาได้ โดยวิธีการที่พวกเขาใช้ก็คือการใช้แผ่นโลหะมันวาวขนาดใหญ่จำพวกทองแดงหรือไม่ก็ทองเหลืองมาทำหน้าที่เป็นตัวสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ให้ไปรวมกันที่จุดจุดเดียว และเชื่อว่า Archimedes คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังแนวความคิดนี้ ซึ่งในปัจจุบันก็ได้มีการทดลองสร้างอาวุธที่ว่านี้ขึ้นมาจริงๆด้วยการนำแผ่นกระจกจำนวนมากมาเคลือบด้วยทองแดงแล้วรวมแสงไปที่วัตถุที่ห่างออกไป 50 เมตร ซึ่งผลที่ได้ก็คือการที่วัตถุนั้นถูกเผาไปในเวลาไม่กี่วินาที อันดับที่ 6 เสาเหล็กแห่งเดลี โลหะสโตมแห่งเดลี หรือที่รู้จักกันในนามของเสาเหล็กแห่งเดลี เป็นเสาโลหะที่มีความสูง 7.2 เมตร ตั้งอยู่ในประเทศอินเดีย เชื่อว่าถูกสร้างขึ้นมาในสมัยพระเจ้าจันทคุปต์ที่ 2 ที่ครองราชย์ในช่วงปี 375 ถึงปี 415 ซึ่งความพิเศษของเสาโลหะแท่งนี้ นอกจากจะมีจารึกอันทรงคุณค่าแล้ว สิ่งที่นักโบราณคดีให้ความสนใจอีกหนึ่งอย่าง ก็คือความคงทนที่ไม่ธรรมดาของมัน มันคือเสาโลหะที่มีความทนทานต่อการสึกกร่อนสูงมากๆ สูงจนน่าประหลาดใจ ตัวอักษรที่มีการจารึกลงไปนั้น ก็ยังคงคมชัดสมบูรณ์มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งถ้าหากเทียบกับโลหะชิ้นอื่นที่สร้างมาจากยุคเดียวกัน โลหะพวกนั้นก็ล้วนแล้วแต่ผุกร่อน และมีส่วนที่เสื่อมสลายไปอย่างชัดเจน จนทำให้เสาเหล็กแห่งเดลีที่ว่านี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นหลักฐานที่ดีที่สุดที่พิสูจน์ถึงทักษะขั้นสูงของช่างอินเดียโบราณ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการหลอม การขึ้นรูป และการเคลือบโลหะ อันดับที่ 5 แบตเตอรี่แบกแดด ในปี 1938 ได้มีการขุดค้นพบแบตเตอรี่โบราณใกล้เมืองแบกแดดที่อยู่ในประเทศอิรัก ซึ่งคาดว่ามันน่าจะถูกสร้างขึ้นมาในช่วง 150 ปีก่อนคริสตกาลไปจนถึงปี 650 ซึ่งโครงสร้างของมันนั้น ตัวไหปั้นขึ้นมาจากดินเหนียว ภายในมีท่อทองแดงและแท่งเหล็ก มีการใส่ของเหลวที่เป็นกรด ซึ่งน่าจะเป็นน้ำส้มสายชู และมีการอุดปากไหด้วยยางมะตอย โดยแบตเตอรี่แบกแดดที่ว่านี้มันสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้เพียง 1.5-2 โวลต์เท่านั้น ซึ่งไม่เพียงพอที่จะขับเคลื่อนกลไกหรือเอาไปทำอะไรที่ซับซ้อนได้ จึงทำให้จุดประสงค์ที่แท้จริงของมันนั้นยังเป็นปริศนาอยู่ แต่นักวิชาการได้สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใช้ชุบโลหะก็เป็นได้ อันดับที่ 4 Viking Sunstone ไวกิ้งนั้นขึ้นชื่อเรื่องการเดินทะเลเป็นอย่างมาก พวกเขาสามารถล่องเรือได้ในทุกสภาพอากาศ และยังคงเป็นที่เล่าขานมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งหนึ่งในเคล็ดลับสำคัญของพวกไวกิ้งก็คือความสามารถในการระบุทิศทางได้อย่างแม่นยำ ซึ่งพวกเขามีสิ่งที่เรียกว่า sunstone เป็นตัวช่วย โดยในตำนานได้กล่าวว่าพวกเขาใช้ sunstone ในการหาตำแหน่งของดวงอาทิตย์ได้อย่างแม่นยำ แม้จะเป็นในวันที่ฟ้าครึ้มหรือเป็นช่วงเวลาที่แทบไม่มีแสงอาทิตย์เลย ซึ่งที่ผ่านมาวิธีการใช้งาน sunstone ที่ว่านี้ก็เป็นปริศนามาโดยตลอด แต่ทว่านักวิจัยในปัจจุบันก็ได้ค้นพบวิธีที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด นั่นคือการทำจุดสีดำบนด้านหนึ่งของ sunstone แล้วมองมันจากด้านตรงข้าม ซึ่งการหักเหของแสงจะทำให้มองเห็นจุดเป็น 2 จุดที่มีความเข้มและความคมชัดไม่เท่ากัน จากนั้นพวกเขาก็จะส่องมันไปตามแนวเส้นขอบฟ้า และในตำแหน่งใดก็ตามที่จุด 2 จุดนี้มีความคมชัดเท่ากัน จุดนั้นก็คือตำแหน่งของดวงอาทิตย์ นั่นจึงทำให้พวกเขาสามารถระบุทิศทางได้อย่างแม่นยำนั่นเอง อันดับที่ 3 ศิลปกรรมตกแต่ง หลายคนอาจจะไม่คาดคิดว่าการทำศิลปกรรมตกแต่งนั้นมีมาแล้วเนิ่นนานนับพันปี และก็มีอยู่ในหลากหลายอารยธรรมซะด้วย ยกตัวอย่างเช่นเมื่อ 2,000 ปีก่อนคริสตกาลในแถบอินเดียนั้นมีการลงโทษผู้ทำผิดด้วยการตัดจมูก ซึ่งนอกจากความเจ็บปวดทรมานที่ได้รับแล้ว มันยังทำให้พวกเขาเสียโฉมอีกด้วย ซึ่งในยุคนั้นก็มีการรักษาด้วยการตัดผิวหนังมาจากหน้าผากหรือไม่ก็ส่วนอื่นๆ แล้วเอามาเย็บติดในส่วนที่ถูกตัดออกไป และแน่นอนว่าด้วยข้อจำกัดทางการแพทย์ในสมัยนั้น ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นัก อันดับที่ 2 พีระมิดแห่งคูฟู พีระมิดแห่งคูฟูหรือที่รู้จักกันในนามของมหาพีระมิดแห่งกีซาเชื่อว่าน่าจะถูกสร้างขึ้นมาเมื่อ 4,600 ปีที่แล้วด้วยความยิ่งใหญ่อลังการที่มีจึงถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกแต่ทว่าเบื้องหลังความอลังการที่ว่านี้ก็มีวิทยาการอันน่าทึ่งซ่อนอยู่ซึ่งนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็ถกเถียงกันมาโดยตลอดว่าชาวอียิปต์สร้างมันขึ้นมาได้อย่างไรและไม่ใช่เพียงแค่ความรู้ในการก่อสร้างเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงองค์ความรู้ที่อยู่เบื้องหลังในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นความรู้ด้านวิศวกรรมสถาปัตยกรรมภูมิศาสตร์และรวมไปถึงเรื่องของดาราศาสตร์ด้วย อันดับที่ 1 กลไกแอนติไคเทรา สำหรับสิ่งที่เรียกว่ากลไกแอนติไคเทรานั้นมันถูกขนานนามว่าเป็นคอมพิวเตอร์ของโลกยุคโบราณที่ใช้กลไกในแบบอนาล็อกเชิงกลมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคำนวณตำแหน่งทางดาราศาสตร์มนุษย์สมัยใหม่ค้นพบมันครั้งแรกในปี 1902 ภายในซากเรืออับปางใกล้กับเกาะแอนติคิเทียราโดยได้มีการประเมินว่ามันน่าจะถูกสร้างขึ้นมาเมื่อ 80 ปีก่อนคริสตกาลโดยสิ่งที่น่าสนใจของมันนั้นอย่างแรกคือกลไกอันสลับซับซ้อนที่ถูกคำนวณเอาไว้เป็นอย่างดีซึ่งก็มีการยึดติดมันเข้ากับกรอบไม้และอย่างที่ 2 ก็คือตัวอักษรกว่า 2,000 ตัวที่ถูกจารึกเอาไว้บนกรอบไม้ซึ่งในปัจจุบันสามารถถอดความได้แล้ว 95% แต่ทว่าก็ยังไม่มีการเปิดเผยสู่สาธารณชนแต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่น่าสงสัยที่สุดก็คือองค์ความรู้ที่อยู่เบื้องหลังว่าคนในยุคโบราณมีความรู้มากขนาดนั้นได้อย่างไรและยังมีความลับอะไรซ่อนอยู่ใต้กลไกเหล่านี้อีกหรือไม่